วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 8:30 น.นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้จ่าเอกวันชัย ชัยจริยวัฒน์ รองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม พนักงานครู พนักงานเทศบาล ร่วมพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 โดยมีนายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ ณ ห้องประชุมจังหวัดมหาสารคาม